บทที่ห้า
บทที่ห้าเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอัฏฐโขจตุนตังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหต อายังโขภควาสเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิง
สัตถิง
ปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ
อะละ
อรหันเตหิทัสสะหิจะโลกตาตุหิเทวตาเยภุยเยนะ สันนิปตตาโหนติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะ
อุปะ
อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกะ
คาถา
คาถาภาเสยยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสาเลย ยะ ปะปะสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตลาหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุอัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถัง สุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังกะ อภาสี มหาสมโยปวะนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปลาชิตะสังคันติอัฏฐโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตะละภิกขเว
ภิกขโว
สมาทะหังสุงจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะนิตานิขหิตวะอินทริยานิลักขันติปันทิตาติอัฏฐโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเขตวาปลีคังอินทขีลังโอ
หัน
หันจะมะเนชาเตจะลันติสุทธาวิมลา
จักขุ
จักขุมตาสุนทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะ
เต
เตขมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเลสันติติอัตโข ภควาภิกขุอามันเตสิเยปุยเยนะภิกขเว
ทัสสะสุ
ทัสสสุโลกธา
สุ
ตุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา
เตสัม
เตสัมปีภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ
พุทธา
เตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตละหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตะยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทว
กายานัง
เทวกายานังมา
นา
นามานิ
ตัง
ตังสุนาถะสาธุกังม
มนะ
นะสิกโลถะภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควันโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุ
กาสามิ
กสามิยัตถาภุมมาตะ
ตัน
สิ
ตทัสสิตา
สิตาเยสิตาคิริคัพพะลังปติ
ป หิตัตตา
ปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาว
สัน
สันลีลาโล
โลมะหัง
โลมหังภาสิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาคริโยปัญจสเต
นันตวา
นันตวาวะเนกาปิละวัฏเวตโตอามันเตยิ อามันตยิสัทธาสาวเกสาสนีละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุละหุญาณังอมนุสสานัง
สนะทัสนัง
ทัส นังอเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอกเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนัตตมันทักขุงทิสาสัพพาพุทธา อะหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะ วัคขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสนีละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถ ภิกขโวเยโวหังกิตตะยิสามิคิลาหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวะยัคขะ
กุมมา
ภุมมากาปิละวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโต
วันนาวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
ชะ
สะสะ
ชะ
หสา
หะสะสหัสสาเหมวตายคานานัตตวันนิโนอิทธิมันโต
ชุติมันโต
จุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสะ
สหัส
สหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต
วันนา
วันโตยสัสสิโนโมทมานาภิ อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจ
สะ
สตายคานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต
วันนา
วันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังภโยนังสตสหัสสังยคานังปยิปยิลุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทตะลัทโธปัสสาสติคันธรรมพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหาโวอินทมา
นา
อินทนามามหพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุวิลุละโหตัปปสาสติภูมิพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานา
อะอภิกามุง
อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัญฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินท
นามา
นามามหาพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน
โม
โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโร
กุเวโร
ตัปปสาสติยัคขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทมามา
อินทะอินทนามา
อินทนามามหาพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมัทธิสังทตะลัทโธทักขิเนนะวิรุณหะโกปัญฉิเมนะวิรูปักโขกุเวกุเวโลอุต
ตะลัง
อุตตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตา
จตุโลทิสา
จตุโลทิสาทั
ทัตลัน
ทันละมานาอัตถังสุวเนกาปิละวัฏเว
เตสังยามา
มายา
วิโนทาสา
ทาสาอาคูวัน
จะ
วันจนิกาสทามายากุเตนทุ
เว
เวเจนทุวิทู
จะ
วิทุโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันธัมโพ
นะ
นะโลราชาชโนสโภ
อาคู
อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัญชสา
เอ
เอเต
จันเย
จันเยจะราชาโนคันธัม
โพ
ภาสหราชุปิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภสานาคาเวสะเวสาลาสหตัญชกากัมภลัสสะตะลาอาคูปายาคาสหยาติภิ
ยา
ยามุ
ยามุนา
นาทตะลัทธานะลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคลาเชสหสาสหสะ
สะ
สาหะลันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนะมัน
นะ
นะปัตตาจิตะลาสุปันนาอิติเตสะนามัง
พะยะ
อภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัตวะหะยันตานาคาสุปันนา
สระ
สระนะมะกังสุพุทธังชิตวาวชิละหัตเถนะสมุทังสะอสุราสิตาภาตโล
วาสะ
สะวันเสเตอิทิมันโตยสัสสิน
ยาสัสสิโน
ยสัสสิโนกาลกัญญาชามหาพิสมาอสุราทานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาลาโทนะมุ
จี
นะมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโลจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพันธมุปาคะมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตะทาคะมุง
ว
วรุนา
ลุนา วาลุนา
วาลุนาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณา
ยา
กรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทะสะทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโต
ชุติมันโต
วันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะ จะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยันสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตา นักขันตานิปุลักขันปุลักขิตวาอาคูมันทะพะลาหกาวสูนังวาสโวเสโทสโกปาคะปุลินทะโททะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชลมัคขิสิขาลิวะ
อะ
อลิทากาจะโลชาจะอุมมาบุพนิพาสิโนวลุนาสหธรรมะ ธรรมะธรรมาจะอัจจุตาจะ
อะ
เนชกาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทะเสเตทะสะทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทะมานาภิ
อภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังสมานา
นามหาสมานา
มานุสามานุสุตตมา
สุตตมา
ขิทา
ปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหะละโย
เทวา
เทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะ
ปา
ปาละ
คา
ปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายสัสสิโน
สะ
ทะเสเตทะสทากายาสเพมานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากะลุมหาอลุนาอาคูเวคะนะสาสหะโอทาตะไคยะหาปาโมคะอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตา หาลค
ชา
หาลคชามิสกาจะ ยะสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสา
ภวิ
อภิวัสสติทะเสเตทะสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาสุติ
สิตา
สุสิตายามา
กัตถกา
กัตถกาจะยะสัสสิโนลัมพิ
กะตา
กาลลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานะ นะละติโนอาคูอาทาคูปาละนิมมิตา
ทะเสเต
ทะเสเตทะสัทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนา
มัน
มันนะวะเยนะอาคันชุงเยจันเย
สะทิสา
ส ทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคะตินนะมะนาสวัง
ทักเข
ทะเคโมคะตาลังนาคัง
จันทัง
จันทังวะอสิตาติตัง
สุ
สุภลันหะมาปะละมันโตจะปุตตาอิติ
มะ
อิทธิมะโตสหสนังกุมาโล
ติ
ติโสจะโสปาคะ
สามิติ
สมิติงวนังสหัสสะพะลันหะมะโลกานังมหาพลันหะมาภิติ
ถา
ถติอุปปันโนชุติมันโตภิกสมากายโยยสัสสิโสทะเสถะอิ
สาลา
สลาอาคูปัญเจกะวะ
สะ
สวันติโนเตสัญจะมัน
มังคะโต
มันคโตอาคาหาลิโต
ปะ
ปะลิวาลิโต
เต
เตจะสัพเพอภิกันเตสิ สินเทเว
เทเว
เทเทเวสะ
สห สะพะลัน
ลันหะมะเกมาละเสนาอภิกามิปันสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหะทะพันธะทะ
ลาเค
ลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเทถะ
เทเลถะ
มาโวมุตจิตถะโกตินังอิติตัตถะมหาเสโนกัน